หัวหน้าเขตปกครองดอนเนสนะครับซึ่งรัสเซียครอบครองอยู่ได้เปิดเผยเมื่อวันอาทิตย์ว่าเกิดเหตุโจมตีตลาดแห่งหนึ่งนะครับในชุมชนที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 25 คนและบาดเจ็บอีกจำนวนมากในจำนวนนี้เป็นเด็ก 2 คนนะครับ เดนิส พูริซินหัวหน้าเขตปกครองดอนเนสที่ได้รับการแต่งตั้งโดยรัสเซียกล่าวว่ามีการโจมตีด้วยกระสุนปืนใหญ่หลายครั้งนะครับเชื่อว่าถูกยิงมาจากพื้นที่ของยูเครนโดยทางรัสเซียนั้นออกมากล่าวหาว่ายูเครนอยู่เบื้องหลังการโจมตีที่ชุมชนเท็กซ์ติลซิกแห่งนี้นะครับ กระทรวงการต่างประเทศรัสเซียมีแถลงการประณามว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนของผู้ก่อการร้ายโดยยูเครนและเสริมว่าเป็นอาวุธที่ได้รับมาจากชาติตะวันตก นอกจากนี้รัสเซียบอกด้วยว่าการก่อการร้ายโดยรัฐบาลกรุงเคียฟนี้คือการแสดงให้เห็นชัดเจนว่ายูเครนไม่มีความปรารถนาทางการเมืองที่จะสร้างสันติภาพและยุติความขัดแย้งด้วยวิธีทางการทูตนะครับ เขตปกครองดอนเนสนั้นคือ1ใน4เขตปกครองทางภาคตะวันออกและภาคใต้ของยูเครนที่รัสเซียยึดครองและอ้างเป็นกรรมสิทธิ์เมื่อช่วงปลายปี 2022 ซึ่งก็ก่อให้เกิดเสียงประณามไปทั่วโลกนั่นเองนะครับคุณนิติการ
ค่ะอีกด้านหนึ่งนะคะ ทางประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ออกมาแสดงความกังวลต่อความเป็นไปได้ที่อดีตประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์อาจจะชนะการเลือกตั้งและกลับมาดำรงตำแหน่งผู้นำสหรัฐอีกครั้งนะคะ โดยบอกว่าคำพูดของทรัมป์ที่ว่าตนสามารถยุติสงครามในยูเครนได้ใน 24 ชั่วโมงนั้นเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะคะ เซเลนสกี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ Channel 4 News ของอังกฤษเมื่อวันศุกร์ที่แล้วค่ะว่าตนขอเชิญทรัมป์ซึ่งมีคะแนนนำหน้าผู้สมัครจากพรรครีพับลิกันคนอื่นๆในตอนนี้ให้มาเยือนกรุงเคียฟ และขอให้ทรัมป์ช่วยทำตามที่ได้พูดหาเสียงไว้ให้ได้ นั่นคือการยุติสงครามยูเครนภายใน 24 ชั่วโมง ผู้นำยูเครนแสดงความกังวลด้วยว่าหากทรัมป์ชนะการเลือกตั้งได้เป็นผู้นำสหรัฐ แนวทางการเจรจาสันติภาพของทรัมป์อาจนำไปสู่การสูญเสียครั้งใหญ่ของยูเครนต่อรัสเซียนะคะ ที่ผ่านมาทรัมป์เน้นย้ำว่าตนอยู่ในจุดที่สามารถเจรจาต่อรองให้สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนยุติลงได้ เนื่องจากตนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งผู้นำรัสเซียและยูเครน ทั้งนี้ตลอดเส้นทางการเมืองของโดนัลด์ทรัมป์เขากล่าวยกย่องประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียมาหลายครั้งนะคะ รวมทั้งหลังจากที่รัสเซียรุกรานยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ด้วยค่ะคุณทรงพจน์